เรื่องเศษส่วนแท้ เศษเกิน และจำนวนคละ จากรูปเขียนแทนด้วยเศษส่วนดังนี้ 1 ส่วน 4 1 คือตัวเศษ 4 คือตัวส่วน เศษส่วนแท้ ตัวเศษจะน้อยกว่าตัวส่วน เช่น เศษ1ส่วน2ตัวเศษคือ 1 น้อยกว่าตัวส่วนคือ 2 และเศษ3ส่วน 4 ตัวเศษคือ 3 จะน้อยกว่าตัวส่วนคือ 4 เศษเกิน ตัวเศษจะมากกว่าหรือเท่ากับตัวส่วน เช่น เศษ3ส่วน 3 ตัวเศษเท่ากับตัวส่วน และเศษ7ส่วน 5 ตัวเศษจะมากกว่าตัวส่วน จำนวนคละ คือจำนวนนับที่เขียนอยู่ในรูปจำนวนนับกับเศษส่วนแท้ เช่น 2 เศษ1ส่วน 3 เศษ1ส่วน 3 คือเศษส่วนแท้ และ 2 คือจำนวนนับ และ 2 เศษ3ส่วน 8 เศษส่วนแท้คือ3ส่วน 8 จำนวนนับคือ 2